เบิ่งมาเขาเจ้ามาแล้วมันตั้งหลัก
บักปึ้งกับปึ้ง
เออละ
คือเก่าอะล่ะบักปึ้ง
อุ้ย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 มันโดดได้วะ แมวเขาก็คงพยายามดูว่าไอ้พวกโง่นี้มันทำอะไร
นอกจากจะมีแก๊งหมาโง่แล้ว ยังมีมนุษย์โง่ๆโอ้ยอย่าทำฉันอย่าทำฉัน ยังมีมนุษย์โง่อ้วนอีกตัวหนึ่ง
แม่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 เจ้าเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วตอนนั้น พี่น้องเอ้ยเบิ่งมันหุ่มแมวแมวอยู่เทิงเสาพี่น้อง เบิ่ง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 ตายแล้วแมวข่อยอุ้ยอุ้ย หือ น้องแมวอยู่บนเสาครับทุกคนผมไม่สามารถเดินเข้าไปได้ตอนนี้แต่ว่าผมมั่นใจว่าน้องแมวจะไม่เป็นไรเพียงแค่น้องแมวกระโดดลงไปอีกฝั่งหนึ่งน้องแมวกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งน้องแมวก็จะปลอดภัย คือแมวเขาค่อนข้างจะฉลาดนะครับพี่ๆเขาสามารถนอนนิ่งๆไม่ต้องขยับแล้วดูพวกโง่ขี้กระโปกหมาที่อยู่ข้างล่างสี่ตัวพยายามได้เลยคือเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลย อุ๊ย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 มันโดดได้วะ แม่แม่มันโดดสูงแม่แม่มันโดดสูงแม่บาเขาเนี้ยมันโดดสูงแม่ แมวมันค่อนข้างฉลาดมากครับพี่ๆเขาเขารู้ว่าแบบเขาไม่ต้องทำอะไรเลย ยายยายยายข้าวเหนียวมันโดดสูง คือแมวเขากำลังดูพวกโง่ว่า เจ้ามาลุ่นกรีดการกรีดการอยากจะมาเบิ่งกันพี่
ข้าวเหนียวมาโผดมันเหลียแท้ มึงเหยียบ
คือตอนนี้น้องแมวค่อนข้างฉลาดนะครับแมวเขาก็คงพยายามดูว่าไอ้พวกโง่นี้มันทำอะไรกูอยู่ของกูเฉยๆมึงจะโดดดิ้นทุรนทุรายทำไม แมวเขาคงรู้ว่ากูอยู่สูงขนาดนี้มึงคงทำอะไรกูไม่ได้แล้วดูความพยายามของข้าวเหนียว เมื่อยตายแม่แม่แม่ไม่ต้องเข้าไปช่วยนะครับดูซิว่าเขาคงจะเหนื่อย
ต้นไม้สิแห้งละเก่ง
เขาคงจะเหนื่อยแล้วก็ หยุดโดดไปเอง พวกหมาโง่สี่ตัวได้พยายามที่จะ ลุกลานน้องแมว แต่น้องแมวไม่ได้สะทกสะท้านอะไรดูอีอ้วนพยายามแล้วตอนนี้มีหนึ่งตัวบักเขาเจ้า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  พวกโง่ ทั้งสี่ตัวได้พยายามตะเกียกตะกายปีนป่ายกำแพงหุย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  เพื่อที่จะจัดการน้องแมวแต่น้องแมวของเราไม่ได้ทุรนทุรายหรือต้องทำอะไรเลยน้องแมวได้แต่มองด้วยตาปิบๆแล้วสมเพชอีพวกขี้กระโปกหมาทั้งสี่ตัวที่พยายามจะตะเกียกตะกายกำแพงขึ้นมาทั้งๆที่รู้ว่าทำไม่ได้ดูอีอ้วนของเราครับทุกคนโอ้โหไม่ว่าจะเป็นบักองบักเอวของเขากล้ามดงกล้ามดากของเขานั้นโอ้โห <laughs> บอกเขาเจ้าตั้งท่าพิษ
เออตั้งท่าผิด
น้องแมวคงคิดว่าอีพวกโง่นี้มันทำอะไรของมันวะ อีอ้วนยังไม่หยุดครับอีอ้วนยังคงมีความพยายามอ๋อนี่สายตาแม่สวย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ขานบ่ขาดบ่จริง แล้วสูน่ะ
เอาบ่ได้ได้เบิ่งว่าเขาเจ้ามาแล้วมาตั้งหลักไงเบิ่งว่าเขา
ต้นไม้ยายมุนเหมือนแล้วเด้อ
เขาเจ้ามาแล้วมาตั้งหลัก ว่าเขาจะทำยังไงได้บ้างที่จะไม่ต้องใช้วิธีเดิมเบิ่งว่าเขาเจ้ามาแล้วมาตั้งหลัก
บักมึงกับปึ๊ก
เออละ
เอาอะไรบักปึ๊ก ตั้งแต่มาไกลเนาะ
มึงตั้งหลักไกลโพดเขาเจ้ามึงก็ไปยุดไกลๆ แม่มันเรียนมันตั้งหลักคอนที่แม่
สดเนาะ ความโง่ของมึงเนาะ
เออว่าข้าวเหนียวจ้องมอง
โง่น่ะ
มันจ้องมองครับทุกคน แล้วก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดี โอ้แมวแมวแมวน้องน้องแมวเขาคงจะคิดว่าสมเพศพวกนี้แบบโอ้ยไอ้พวกโง่เอ้ย
เฮ้ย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 
บักเขาเจ้า <laughs> เขาเจ้า
เอาผู้หญิงงานแต่เก่ง
เขาเจ้า <laughs> ปากคามึงไอ้มึงสิปีนสารตายายบุตรีขึ้นไปนั่น
เฮ้ย
เขาเหนียว
ตื่นกันนะ
เมื่อยละ
อีกเลยเก่งตั้งไร
ว่าเขาเจ้าตั้งรักว่าเขาเจ้าตั้งรักพี่น้องว่าเขาเจ้าตั้งรัก เขาเจ้าตั้งรักมึงเนี่ยแมวแมวแล้วดูนะครับทุกคน นี่คือหมานี่คือแมว นี่คือหมาหมาโง่ด้วยนี่คือแมว เขาพยายามทุกวิถีทางวิ่งเขาวิ่ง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  และหยุด <laughs> เอาเศร้าสอ เขาสมเพชสูว่าแห้งอะไรนะเขาเบิ่งด้วยความโง่น่ะ เขาสวยจ้องมองเห็นก้นอีสากไหมเห็นก้นอีสากไหมครับทุกคน อีสากพยายามหารูออกแม้รูจะใหญ่แค่ไหนเขาก็ออกไม่ได้เพราะมันติดพุง เขาเขาสวยยืนสองขาได้โอ้พระเจ้าจอร์จไม่น่าเชื่อเลย
ทำไมลูกทำไม
มึงเรียนมาอย่างเขาเจ้าอย่าบอกว่ามึงเรียนมาตั้งหลัก <laughs> มันเรียนมาตั้งหลัก <laughs> ไปละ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  เขาเดินไปตุ้มๆมองๆมันกำลังคุยกัน
เฮ้ยทำยังไงดีนะทุกคนที่เราจะสามารถปีนกำแพงเอาแมวได้เราต้องพยายามทำวิธีอื่นแต่เราทำทางนี้ไม่ได้เราจะพยายามขุดรูและและเดินออกข้างนอกไป ดูสิเดี๋ยวข้าวสวยจะหารูนะทุกคนข้าวสวยจะหารูขุดออกไปแล้วเราก็จะไปดักแมวอีกทางหนึ่งใช่เหรอคะพี่สวยเดี๋ยวเราจะหารูออกไปเหรอคะใช่ใช่ใช่หนูจะพยายามปีนเลยหนูอ้วนดูพุงหนูสิ
ปัญญา
มันปัญญายืนโง่ๆอยู่ใต้กำแพง แมวก็คงจะสมเพชว่า ไอ้โง่แกทำอะไรเราไม่ได้หรอกโหไอ้หมาโง่
ไหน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  ยายจะตีมันให้
ตีมันหยังตีหมาเจ้าอะแมวไม่ได้ผิดหยัง เอามาเลี้ยงดูแม่ สะใจไอ้ช้อยนัก
ลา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  ลาลา
โอ้ยต้นไม้หักเบิดแล้ว แม่มันนั่งเฝ้าแล้วแม่
ไปทำแม่ไปทำแม่
นอกจากจะมีแก๊งหมาโง่แล้วยังมีมนุษย์โง่ๆโอ๊ยอย่าทำฉันอย่าทำฉัน ยังมีมนุษย์โง่อ้วนอีกตัวหนึ่ง
แม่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 เจ้าเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วตอนนั้น จะแม่อย่าเฮ็ดแมวเจ้าเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเอามือไล่เอา
แล้วมีหัวหน้าแก๊งแล้ว
เสียงแมวได้เสียงแมว
โอ๊ยอย่าทำฉันนะอีมนุษย์โง่อีมนุษย์อ้วนโง่มันกำลังมาลุกลานที่อยู่ของฉันอย่าเอาไม้มาเขี่ยฉันนะฉันค่อนข้างจะกลัว
โอ้ยอย่ายกขึ้นยืนอย่ายกลอยได้อย่ายกลอยได้ หนีจากไหนมันดัง
โอ๊ยไอ้ความความโง่ของพวกเจ้านั้นก็ไม่ได้ต่างจากหมาทั้งสี่ตัวเท่าไหร่หรอกแกคิดว่าแกจะเอาฉันลงได้เหรอโอ๊ยบ้านนี้ทำไมฉันโง่อะไรขนาดนี้
โอ้ยแม่ ไอ้คนเหนียวมันข้างได้ใจ
ไปลูกไปไปไปอย่ามานี่อย่ามานี่เขาสิเห็น
โอ๊ยโอ๊ยฉันลงก็ได้ค่ะ โอ๊ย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 ฉันเลยจะปีนผิดทาง
แม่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 
โอ๊ยโอ๊ย
อย่ายง ดันลงไปฟังพุ่นเลยดันลงไปฟังพุ่นอันดันลงดันลง ดันลง เจ้าเจ้าน่ะไล่หมาเจ้าออกนะอ้าว
มันสู่หมาไหม
ไปแล้ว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 เอาละเอาละ เขาไปอาลาดแล้วลูก เอาละเอาละแพ้ก็แค่ยอมรับ ลูกโอ้ แพ้ก็แค่ยอมรับความพ่ายแพ้ลูก มันบ่ยอมได้แม่
มันไปแล้วมันไปแล้ว
แม่บ่ยอมได้นะข้างหลังเจ้าน่ะมันกำลังหาทางปีนไปตายนั่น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 โซลาเซลโซลาเซล โดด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 มันเมื่อยได้แต่บ่ยอมแพ้เออเออ เห็นน้องแมวไหมครับทุกคน น้องแมวไปแล้วไม่อยู่แล้วนะครับน้องแมวไม่อยู่แล้วน้องแมวไปแล้วน้องแมวก็คงจะสมเพชอีพวกโง่เหมือนกัน เขาไปอาดลาดแล้วลูก เขาไปอาดลาดแล้วเขาแลนเบิร์ดเทเลอร์หายไปแล้ว